ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งครั้ง ห้าครั้ง กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำใจให้เบิกบานกิจกรรมสร้างงานและสามัคคี กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำใจให้เบิกบานกิจกรรมสร้างงานและสามัคคี กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำใจให้เบิกบานกิจกรรมสร้างงานและสามัคคี มาทำไมละอายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันเธอไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งเขียวคาไทยไปเมื่อเดือนกัน เธอกุกสกาวกลับมาทำไม วันเธอไปทิ้งไปหรือไงเจ้าไม่เธอน่าเศร้า นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วเธอแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเธอนี่อะไรเขาทำเป็นเศร้าหรือเอาใจ
น้ำตาพี่ไหล
ใครก็รู้ดี
ไปหาคน
ดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี
ปีนี้ไม่มี
ความหมาย ถึงอยู่ไปก็เล่นของฟรีสุขใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ก็ให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง
อ่านะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อคืนนี้ผมร้องไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ผมเนี่ยได้แต่ลิปซิงค์รีวิว แต่พี่เขานี่ค่อนข้างจะเป็น <laughs> นะครับ วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกันยินดียินดียินดี มาเถิดมา เรามาร่วมสนุก ปลดเปลื้องความทุกข์ให้มันสิ้นไป มาเถิดมา เรามาร่วมจิต ช่วยกันคิดทำให้นักถักทอเจริญวันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกันยินดียินดียินดี มาเถิดมา เรามารวมสุข ปลดเปลื้องความทุกข์ให้มันสิ้นไป มาเถิดมา เรามารวมคิด ช่วยกันคิดทำให้นักถักทอเจริญวันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกันยินดียินดียินดี
มาเถิดมาเรามารวมสนุก
ปลดเปลื้องความทุกข์ให้มันสิ้นไป มาเถิดมา เรามารวมสนุก ช่วยกันคิดทำให้นักถักทอเจริญเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา บินทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา บินทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา บินทลาเล่นลมสมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย อ่ะปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ทีนี้นะครับเราจะขอตัวแทนแต่ละอบต นะครับแต่ละอบต ไผ่กองดินค่ะไผ่กองดินหนึ่งท่านหนองสาลายหนึ่งท่าน ท่างามโทษนะครับพี่พึ่ง อ่าเร็วเลยขอใครออกมาก่อนคนนั้นขอเสียงปรบมือให้เฮเลยเฮ อ่าครบยังครบยัง อินบุรี วัดดาวล่ะคะ อ่า ดอนมะสังอยู่ไหน ด้วยค่ะ อ่ะเดี๋ยวขยับถอยหลังนิดนึงนะคะ ทีนี้มีอยู่หนึ่งท่าที่ทุกท่านนั้นยังทำไม่ค่อยจะสละสลวยนี้อยากจะให้ทุกท่านนั้นจำไว้เป็นประวัติการ นะ โดยใช้ท่าทางประกอบเพลงรีวิวโดยเพลงบายบายช้างน้ำ
โอ้ย
ไว้เดี๋ยวถ้าขยับด้านนี้นะครับพี่แฮม พี่ฮัลโหล คุณครูประเทืองกับคุณพี่สารวัตร
คุณครู
อ่ะ อืมนะครับอ่ะ พอจะมีพื้นฐานแล้วใช่ไหมครับพี่แฮมทราบไหม ไม่มีเลย
ให้ก๊อฟให้ก๊อฟทำให้ดูก่อน
ไม่รู้ อยากให้ใครทำให้ดู
ให้ก๊อฟ
ให้ก๊อฟอ่ะไปร้องเพลง
ก๊อฟไม่ต้องเอาเอวเยอะนะเดี๋ยวเหนื่อย
ถ้าเกิดว่ามีบทเพลงขึ้นว่า
bye bye ช้างน้ำ
bye bye ฮิปโป
bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอยเคไปลอยเคพายเรือตังเก
พายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้
ตอนเย็นเล่นน้ำทะเล
ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่อไอเคไปล่อไอเค
พายเรือตังเก
พายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ
พี่แฮมบอกสบายมาก ดูแล้วสบายมาก ดู
อ่ะ ท่านี้มันจะมีจุดเกิดตรงที่ว่า
จุดเกิด
แล้วเออจุดขายจุดขาย พี่ อ่ะทีนี้ลองทำทำท่านี้ก่อน
อ่ะเนี่ยอ่า
อ่ะแฉแวบแฉแวบแฉแวบก่อน อ่ะแฉแวบแฉแวบแฉแวบเออแฉแวบแฉแวบแวบแวบเออแฉแวบแฉแวบแฉแวบเออแฉแวบแฉแวบแวบแวบ อ่ะ ในขณะที่ทำขาไปด้วยไอ้เคต้องมีอะไรคะ
ปาก
มีปาก แฉแวบแฉแวบแฉ
แวบแฉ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 แวบ
พี่พึ่งอย่ายอมแพ้เขานะคะ คะ กองเชียร์
เอาพี่อิ๋วด้วยไหมครับ
พี่อิ๋วเนี่ยพี่อิ๋วเพิ่งมาเอง
เอาอย่างนี้ผมว่าถ้าเกิดโชว์ทีเดียวมันจะเยอะไป มันดูไม่ชัด เอา ทีละเท่าไหร่คะ สเท่าไหร่คะ เอาสามสาม เอาสี่
เขาเอาสี่
อ่ะพี่แฮมพี่ฮัลโหลพี่นุ้ยพี่ฝนขึ้นหน้ามาเลยค่ะ อ่า ให้ระยะห่างๆกัน
อืม
เต็มที่นะคะพอหนูบอกให้ bye bye อะไรก็ทำตามเลยนะ อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับแคนแนะนำ นั่นนั่นนั่น
นั่น
อ่าพร้อม นับหนึ่งสองสาม bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่อไอเคไปล่อไอเคพายเรือตังเกพายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่อไอเคไปล่อไอเคพายเรือตังเกพายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกล
แต่งตัวเดินทางไกล
ไปล่อไอเคไปล่อไอเคพายเรือตังเกพายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ ปรบมือ อย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เราเราดูว่าใครที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนที่อยู่ต่อ ที่เต้นดี ฮัลโหล พี่ฮัลโหลฮัลโหล
พี่เพิ่งด้วย
พี่เพิ่ง ไม่ไม่ <laughs> พี่พึ่ง น้องเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยที่ว่าวิธีทำสันทนาการและได้จับเนื้อต้องตัว <laughs> พี่ผมไม่ใช่ปุ๋ยหรือว่าไส้เดือนนะพี่เป็นนักวิชาการเกษตรพี่คิดว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกับพี่นะคะ หนู อ่ะโอเคทีนี้เมื่อสักครู่เนี้ย bye bye ช้างน้ำไปแล้ว ใช่ไหมครับพี่ ทีนี้พี่ พี่อยากจะรับประทาน พี่ พี่พึ่งก็จับมือด้วยมั่งสิ
ตามสบายเลย
นะบอกว่า
ทำถึงขนาดนี้ไม่ต้องเรียกพี่แล้ว
แต่เองแต่เอง
อ่ะยืนข้างหน้าก็ได้ นะครับเดี๋ยวต่อไปนี้นะคือผมเนี่ยอยากจะให้พี่ทั้งสองเนี่ยทำให้เพื่อนเนี่ยมีความสุขจากที่ว่าเมื่อคืนเนี้ยดึกเที่ยงเอ่อสี่ทุ่มใช่ไหมครับ ห้าทุ่มเอาพี่ไปต่อกันที่ไหนคะเนี่ย จะให้พี่สองคนเนี่ย ขายโรตี นะขายโรตีเบื่อกันยังโรตี ยังนะไม่เบื่อนะคะ ไม่เบื่อก็มา อ่ะทีนี้พี่พึ่งทำโรตีได้ไหม ต้องได้สิโรตีบ้านดอน อ่านะทีนี้โรตีผมจะร้องด้วยกันทั้งหมดสามรอบผมร้องให้ท่านทำอะไรท่านต้องทำตาม นะครับ อ่ะโรตีพร้อมพร้อมแล้วทำท่าอย่างนี้ โรตีพร้อม เนาะพี่พึ่งทำให้พร้อมค่ะเคยเป็นลีดไหมคะ ลีด อ่านะถูกต้อง อ่าพี่ฮัลโหล อ่าได้ โรตีพร้อม สามสี่โรตีแผ่น
ใหญ่ๆอันนี้ใส่
ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมเอ้าโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่ใส่ไข่ใส่นมใส่นมใส่ไข่ใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนมใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่ใส่ไข่ใส่นมใส่นมใส่ไข่ใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนมใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ ผมว่าพี่เขาคงจะศึกษาเกี่ยวกับทาง สิ่งที่มีชีวิตอยู่ภายใต้ พื้นดินก็คือตัวอะไรครับเมื่อกี้เนี้ย <laughs> เหมือนอะไรครับพี่อิ๋ว ไส้เดือน น่ารักนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ลมเพลมพัดโบกสะบัดลุกค่ะไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลุกขึ้นยืนลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร ปะทูสามเข่งสอง
เย้
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ เมื่อสักครู่นี้
น้องฝน
พี่ฝน อ่ะผมบอกว่าปลาทูปลาทูเท่าไหร่
ปลาทูสามเข่งสอง
อันนี้ไหนเข่ง อ่าไหนเข่ง
เข่ง
อ่ะเข่ง เข่ง โอ้โห
น่ากินอ่ะ
อันนี้ผิดเปล่า โอ้ก็ดูเห็นพี่สองคนนึกว่าคนละสองแล้วเนี่ย อะไรนะคะ ตัวตัวเท่าไหร่คะ ไม่เห็น ถ้าเกิดผมเลือกซื้อปลาทูนะครับ ผู้บริโภคทั้งหลาย ผมจะเลือกซื้อปลาทูเข่งนี้ ดู ดูปลาทูนะ นะครับอ่ะทีนี้เหลือหนึ่งท่าน อันนี้เป็นซ้อมใช่ไหมครับคุณสมปองลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมา ลำด้วยลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ปลาทูสองเข่งสองจ้า
ปลาทูสองเข่งสองอะไร เอาฉันด้วย
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ปลาทูสองเข่งสอง
เฮ้ย
พอดีไหม
ฮะ
ลมเพ
นี่พี่ยันพี่ยันอยู่
โอ้ย
พี่ยันไม่มีเข่งอยู่
อ่ะพี่ยันทุกคนเดี๋ยวขอพื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่ง นะ พี่ยันมาหาหน่อยค่ะ อ่ะ พี่ช่วยทนุถนอมหนูหน่อย หนูเก็บเอาไว้ใช้อีกนาน
นึกว่าเลิกงานนี้แล้วจะ
อ่าทีนี้พี่ยันเมื่อวานนี้เราไปวัดสองเขตสามัคคีตรงข้างหน้าที่เราไหว้หลวงพ่อโตใช่ไหมครับมีต้นอะไรคะ
ต้นตะเคียน
ต้นตะเคียน
ต้นลีลาวดี
อ๋อ ครูลำปอง
ไม่นัดฉันก่อน
อ่ะเมื่อวานนี้เราเจอต้นอะไรคะ ลีลาวดีลีลาวดีใช่ไหมแถวบ้านผมเนี่ย นะถึงแม้เขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วแต่ผมเองเนี่ยยังชินที่เรียกว่าชวนลั่นทมอยู่ใช่ไหมครับพี่ขอดูดอกลั่นทมพี่หน่อยครับ อ่ะทำดอกลั่นทม อ่ะเดี๋ยวใครร้องเพลงให้ผม
โอ้
โอ้แม่ดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
จะดอกลั่น
ดมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม ฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
พี่ยันทำได้อยู่แล้วหนูเชื่อ อ่ะพี่ยัน
เข่งปลาทูก็ได้ไหม
เอาอะไรดีคะ เข่งปลาทูหรืออะไรเอ่ย กล้วย กล้วยกวนอ่ะเราอยากจะเรียนรู้จากพี่เขาอ่า นะเรียนรู้จากพี่เขาอ่ะพี่ร้องเพลงให้ผมฟัง
เอาเนื้อเพลงมันมีอยู่ว่า กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยกวนกล้วยกวนกล้วยกวน ยิ่งกวนแล้วก็ยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่นมนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยกวนกล้วยกวน กล้วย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 เสียบกล้วยเสียบกล้วยเสียบ ยิ่งเสียบก็ยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่นมนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยเสียบกล้วยเสียบเออ มันจะเข้ากับ character ของพี่
หนูรับคำท้า พี่ทำท่ามา หนองสาลายมาตรงนี้ไหม ใครที่ร้องเพลงนี้ได้อ่ะพี่ร้อง
ไม่ได้
ร้องไม่ได้คุณสมปองจำได้ไหม
พอได้นิดหน่อยต้องให้พี่ยันช่วยร้อง
อ่ะพี่ร้อง
ร้อง
อ่ะร้องด้วยเต้นด้วยอ่ะ อ่ะผ้า
กล้วยกล้วยกล้วย
อ่ะ
กล้วยกล้วย
โอ้
ก็ยิ่งอร่อย
จ้าจ้า
ใส่น้ำใส่นมนิดหน่อย
เฮ้อ
ใส่น้ำใส่กล้วยกล้วยกวน
อ่าก
ล้วยกล้วยกล้วยกล้วยเสียบกล้วยเสียบกล้วยเสียบ เสียบก็ยิ่งอร่อย ใส่น้ำใส่นมนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยเสียบกล้วยเสียบ อึ้งอึ้ง
ได้
อึ้งอึ้ง
อ่ะไม่ต้องใช้ใหม่
อ่า พี่แฮมพี่แฮมเป็น หนึ่งสองสามกล้วยกล้วยกล้วย กวนกล้วยกวนกล้วยกวน ยิ่งกวนก็ยิ่ง
อร่อยน้ำนิด
กวนก็ยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่นมนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยกวนกล้วยกวนเออกล้วยกล้วยกล้วย ยิ่งแบบกล้วยเสียบกล้วยเสียบ ยิ่งเสียบก็ยิ่งอร่อยใส่น้ำใส่นมนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยเสียบกล้วยเสียบ
ทุกคนเลย
มีใครอยากจะมาเสียบไหมคะ กล้วยค่ะ ค่ะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ นั่งเป็นวงกลม อ่านั่งเป็นวงกลม อ่าทีนี้นะครับ ทุกคนนั้นก็คือสนุกสนานมาพอพอประมาณแล้วใช่ไหมครับ เมื่อวันที่ผมไปตัดผมใช่ไหมครับผมนั่งเล่านั่งฟังพี่เขาเล่าในร้านเสริมสวยเขาบอกว่ามีเด็กจากสองสถาบัน แต่คือแบบเป็นเด็กที่แบบเรียนนอกศึกษานะ นอกการศึกษานอกโรงเรียนน่ะนอกระบบกศน นะกศน นะเขาบอกว่าเด็กสองสถาบันเนี่ยนะคือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะคุณครูค่ะตอนแรกหนูฟังเนี่ยหนูก็คิดว่า คำที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเด็กนักเรียนหญิงตบกัน แย่งที่ปัสสาวะชาย
ตบกันแย่งที่ปัสสาวะชาย
หนูก็บอกว่าห้องน้ำหญิงมันเต็มหรือไง
จะมาเข้าห้องน้ำผู้ชาย
เนาะ มาเข้าห้องน้ำผู้ชาย
งง
หนูก็งงก็ฟังเขาเล่าไป หนูคือแบบเป็นคนที่ว่าตามอะไรไม่ค่อยทันมานึกออกอีก
เออดูไร้เดียงสา เดียงสา
มานึกออกอีกทีตอนขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไอ้ที่ปัสสาวะชายนี่มันคืออะไรเนาะ ทุกท่านนึกออกยังคะ รู้พี่อิ๋วรู้ไหมคะ อ๋อค่ะ เอาตุ๊ดตุ๊ดไว้ตรงนั้น นะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง อ่าทีนี้นะครับก็คือพวกเราเนี่ย มาด้วยกันตรงนี้เนี่ยทั้งหมดด้วยกันสองวันและตรงนี้ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งเช้าที่เรามาพบกันใช่ไหมครับ ก็คือ สิ่งที่ทางเรา
คณะของเรา
คณะของเรานะครับทีมวิทยากรขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมะสังนะครับถ้าเกิดมีกิจกรรมใดนะครับที่ทำให้ทุกท่านนั้นมีความรู้สึกว่า ไม่อยากเล่นหรือเล่นแล้วมันทำให้เอ่อเสีย เสียรูปภาพเสีย picture
ภาพโพส
เสียความรู้สึกนะ
หรือสิ่งใดที่เราได้ล่วงเกินท่านไป
อ่าสิ่งใดที่ได้ล่วงเกินอ่ะคุณครูพูดต่อ
หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทีมของเราได้อาจจะล่วงเกินพวกท่านไปแต่ในวันนี้พวกเราก็ต้องขออภัยด้วยในสิ่งที่เราได้ล่วงเกินพวกท่านไปเนาะถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันมาสนุกสนานร่วมกันเนาะ
อ่า ใช่ครับ สนุกสนานถามว่าทุกท่านมีความสุขในการรับการเรียนรู้กับสันทนาการของพวกเราไหมคะ สนุกนะฮะก็อะไรนะคะ นี่ตังค์เมื่อคืนหนึ่งร้อยที่เขาเป็นน้าหมาแล้วยังอยู่ในกระเป๋าหนูเลยเนี่ย หนูหยิบติดมาด้วย นะ เปล่าหยิบออกแล้วก็หยิบใส่มาใหม่นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็ต้องส่ง
ครับก็ใน นามตัวแทนหลักสูตรนักถักทอนะฮะผมว่าที่คุณทำมาทั้งหมดแล้วจะมาขออภัยคำเดียวเลยฮะ <laughs> ผมไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะฮะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะที่ ทางดอนมะสังนะฮะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ บางครั้งบางทีถ้าทาง นักถักทอมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะฮะโอกาสหน้าจะมาขอแก้ตัวใหม่ฮะขอบคุณมากครับ
ครับผม อ่ะส่งใหม่ ก็ ก็เดี๋ยวก็มอบเวทีนี้ให้กับท่านอาจารย์ทรงพลต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากน้องๆขอบคุณมากครับ